ครับผม
หันหน้าอีกแล้ว
อืมเขาจะพยักหน้าก่อนหนึ่ง step
พี่หันก่อน
เหรอ จริงก็ขอบคุณครับขอบคุณลุงขอบคุณพี่สายที่ จริงๆแล้ว เวลาผมเครียดหรือแบบมีปัญหาอะไรอ่ะ
อืม
ผมก็จะคุยกับลุงแกเขาเนี่ยครับ
ครับ
เพราะเหมือนเวลาเราทำงานด้วยกันเหมือนเป็น partner กันนะครับก็เลยต้องแบบแชร์กันผมจำได้ว่าผมเคยเครียด แบบไม่รู้จะทำไงไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงดี ผมจำได้ว่า เขาเรียกว่าไล่เป็น paragraph ยาวพิมพ์ไปหาพี่สาย
อืม
พิมพ์ไปหาพี่สายเลยวันถัดมาก็พี่สายก็มาคุยด้วยว่าแบบเอ้ยเป็นอะไรแชร์กันก็ขอบคุณครับขอบคุณที่คอยดูแล น้องคนนี้ แล้วก็หวังว่า จะดูแลน้องต่อไป <laughs> ขอบคุณจริงๆครับไม่รู้คือไม่รู้จะแบบ
อืมอืม
พอต้องมาพูดอย่างเงี้ยผมรู้สึกแบบเออไม่รู้จะพูดยังไงดีเหมือนกัน
อืม
ก็เลยอยากจะพูดคงตอนนี้ในหัวคิดได้ว่าเออขอบคุณครับขอบคุณเขาจริงๆครับ
อืม
เขากลัวร้องไห้แหละครับ
อ๋อ
ไม่มี
เอ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
พี่สายครับ
ครับ <coughs> ก็ ครับก็ขอบคุณแหละครับที่เป็น partner <coughs> ในการทำงานของเรา
อืม
แล้วก็เป็น partner ที่แบบ คอย บางสิ่งบางอย่างเขาก็คอยแนะนำเราในสิ่งที่เราไม่รู้อะไรครับก็ขอบคุณเขาแล้วก็อย่างที่บอกเขาตลอดว่ามีอะไรก็คุยได้เลย เรียกแบบเรียกพี่เข้าห้องเย็นก็ได้ ครับผมก็คุยกันได้เลยเพราะว่ามันสุดท้ายเรามันก็จะมีแค่ เราสองคนที่ทำงานด้วยกัน ในต่อไปคือไม่ได้หมายว่าเราจะไม่ได้ทำงานกับ
เข้าใจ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 
สิบ กับ10คนที่เหลือนะครับ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แต่ก็แบบว่า ยิ่งคุยมันก็ยิ่งแบบสนิทกันไปเรื่อยๆครับก็เวลาทำงานเราจะได้สบายใจ